สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้นะคะ วันนี้มาดูรถเก๋งกันเนาะไปดูกระบะมาหลายวันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เรามาดูรถเก๋งกัน แต่ก่อนไปดูรถกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเลยนะคะรถสวยสภาพดีราคาถูกค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไม่รอช้ากันเลยนะคะ เราไปดูช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อน เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 นะคะ นี่เลยเบอร์โทรศัพท์เนาะตามที่เมย์แจ้งไปนะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกที 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 ID Line ของเรานะคะ @sinchai ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะแอดสินชัยเนาะสินชัย 2 นะคะ จะสแกน QR code เข้ามาได้เลย หรือทักมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ฝากข้อความเข้ามาได้เลยทาง inbox นะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลย อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนาะกำลังมองหารถอะไรอยู่นะคะ รถบ้านสวยๆ สภาพดีๆ ราคาถูกๆนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราติดถนนมาริวันเลยนะคะ ติดถนนมาริวันเลย ลูกค้าที่จะมาหาเราสามารถเข้ามาใน ID Line หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ โทรสอบถามทางได้ หรือจะสแกน QR code ได้เลยเนาะฝากเบอร์เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข้อมูลให้เส้นทางอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดจะเข้ามาหาเราสินชัยคาร์เซ็นเตอร์อยู่ถนนมาริวันนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตั้งอยู่ถนนมาริวันมุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นเลยทีเดียวนะคะ รถสวยสภาพดีมีให้บริการมากมาย เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1.6G ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 06 ค่ะ เกียร์ออโต้ปี 06 ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยากราคา ย่อนสบายๆนะคะ เข้ามาได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.6G เกียร์ออโต้ปี 06 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 239,900 บาทนะคะ 239,900 บาทค่ะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ ดูรอบๆคันเนาะสวยมากค่ะ ภายนอกภายในสวยมากสะอาดสะอาดเครื่องยนต์ยังดียังแน่นอยู่เลยนะคะสำหรับเครื่องช่วงล่างของเรารับประกันได้เลยนะคะ เราคัดมาเกรด A ทุกคันกันเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยมากคุ้มค่าสุดๆ ราคาถูกจริงๆ ราคาแค่ 239,900 บาทเองนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Airbag นะคะ Airbag นะคะ ตัวนี้ตกแต่งคอนโซลลายไม้นะคะ ตัวนี้ตกแต่งคอนโซลลายไม้เนาะตัวนี้บอกเลยสวยสุดๆ กระจกปรับไฟฟ้ากัน ด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษสุดๆจริงๆ 239,900 บาท 239,900 บาทค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทเนาะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเอง 6 ปี 72 งวดสำหรับ Toyota Altis คันนี้เครื่องยนต์ 1.6G เกียร์ออโต้ค่ะ ปี 06 ราคาแค่ 239,900 บาทนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักมาหาเมย์ได้เลยเนาะทักเข้ามาหาเราได้เลยค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ นี่เลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจดูอยู่ก็สามารถแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เราไปดูคันที่ 2 กันเลยค่ะสำหรับคันที่ 2 วันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้เป็น Eco Car เนาะเครื่องยนต์ 1.2 cc เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2013 ปี 2013 ค่ะ ราคา 269,900 บาท 269,900 บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้น 29,000 บาท 29,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะออกรถ 29,000 บาท ตัวนี้บอกเลยผ่อนถูกจริงๆ ผ่อน 4,000 กว่าบาทเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเองสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้เครื่องยนต์ 1.2 เครื่องยนต์ 1.2 เป็น Eco Car นะคะ ตัวนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ภายในนะคะ ไปดูภายในกันเลยสำหรับภายในนะคะ เป็นเบาะผ้า เบาะ มาหยีอย่างดี ภายในสวยมากสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะ ภายในสวยมากสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้งานกันได้ เลยนะ นะคะ ตัวนี้บอกเลยไม่วิ่งมาน้อยมากแค่ 50,000 กว่ากิโลเอง ไม่วิ่งมาได้แค่ กว่าอยู่ 4,900 กว่าบาทค่ะ ออกรถ 29,900 บาทนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ผ่อนยาวๆผ่อนสบายสบายกันไปได้เลยนะคะ ผ่อนน้อยผ่อนสบายสบายกันไปได้ ผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ส่งเข้า inbox ให้เราได้เลยค่ะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ปี 2013 ราคา 269,900 บาท 269,900 บาทค่ะ นี่เลยค่ะ สีสวยมาก สีสดนะคะ สีขาว สีสดสีเดิมเลยนะคะ อยากให้เข้ามาดูมาชมกันได้ของแท้ของจริงนะคะ สวยจริงมาก สวยจริง ๆนะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยค่ะ สำหรับคันที่ 3 นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ G นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG เนาะปี 2012 ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้เบนซินบวกแก๊สใช้ได้ 2 ระบบกันเลยทีเดียว ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยทีเดียว ตัวนี้เบนซินบวกแก๊สเนาะติดแก๊ส CNG นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ ตัวนี้ใช้ได้ 2 ระบบเลยสลับแก๊สสลับเบนซินกันได้เลย ตัวนี้ปี 2012 ราคา 319,900 บาท 319,900 บาทค่ะ ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ผ่อน 6 ปี 6,881 บาท ผ่อน 7 ปีก็ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,100 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเองนะคะ รถสวยมาก สภาพดีด้วยนะคะ บอกเลยเครื่องช่วงล่างนะคะ เรารับประกันได้เลย แน่นมากสภาพดีด้วย เราคัดมาเกรด A จากช่างผู้ชำนาญงานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย สามารถทักเข้ามาได้เลย หรือดูไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่งเข้าแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox ให้ได้เลยนะคะ สำหรับรถ 3 คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox ได้เลย หรือสนใจคันอื่นๆนะคะ ที่เมย์ไม่ได้เอามารีวิวเนาะสามารถทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะรถ 3 คันนี้นะคะ ก่อนจบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 ย้ำเบอร์โทรอีกที 0899695577 0923387788 0856617779 และ ID Line ของเรานะคะ SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 ค่ะ สินชัย 2 S สินชัยนะคะ 2 ตามด้วยเลข 2 ด้วยสินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานี่เองนะคะ อยากได้รถสวยสภาพดีลองเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เข้ามาคุยกันได้ปรึกษากันได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลองเข้ามาดูมาชมกันได้เลย อยากได้รถแบบไหนนะคะ เข้ามาคุยปรึกษากันได้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดให้บริการ 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีรถอะไรมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ